ไม่ได้หมายความว่าออกแล้วจะเป็นศัตรูจะหาอะไรยาก
เฮ้ยไล่แล้วไล่แล้วเฮ้ยไล่แล้วเฮ้ยไล่แล้ว
เพราะว่า
เฮ้ยไล่แล้วพอพอพอ
อืม
เผลอๆต้องอาจจะต้องหยุดไลฟ์สักพักนึงเนี่ยถ้าเกิดเขาเรียกผมไปคุยอะไรเงี้ย ที่บ้าน
อืม
นี่มัน 2 ทุ่มเนี่ยมันไม่ใช่เวลาปกติที่เราเล่นเกมเนี่ย
อ๋อเหรอ
นั่นสินะแต่เล่นเร็วขึ้นก็ดีจะได้นอนเร็ว
อืม
นั่นแหละ
ปกติเราเล่น4 ทุ่มใช่ปะล่ะเมื่อวานก็4 5 ทุ่มอะไรเงี้ย
ที่ผมรู้สึกแบบ
ผมอยากเล่น Treasure ผมอยากเล่น Treasure Hunter อะ ไอตัวละครคลาสสุดท้ายอะที่มันจะปลดล็อกอะอยู่ในภาคนี้แหละอยู่ใน
เรา
Deep Water นี่แหละ
คุยกันก่อนเราจะฆ่าหนูก่อนถูกไหม
อืม
ฆ่าหนูก่อน
อืม
ผมดูก่อนว่าผมมีอะไรเพิ่ม damage ของตัวเองไหม เผื่อว่ามันถ้าเกิดได้เพิ่มอีกสักหนึ่ง damage อย่างเงี้ย มีใครเพิ่มมีใครที่มีอะไรเพิ่ม damage ให้ผมไหมล่ะ
อืมไม่มีครับ
รอง
แล้วก็
เท้าหมวกอะไรเงี้ย
ไม่ของเหลือทั้งนั้น
ผมว่าก็แทงแทงหนูไปก่อนอ่ะไม่ต้องคิดมากถ้ามีปัญหา ก็ต้องปล่อยให้ไอ้ตัวเยลลี่โจมตีซึ่งไม่รู้ว่ามันจะใช้ท่าย่อยของเปล่า อะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าย่อยของสำคัญจริงก็จะ cancel อะไรก็ได้
อ่ะบล็อก
บอก
เดี๋ยวต้องฆ่าอยู่ดี
โดนเวทแรงจุง หนู
นี่เหรอ
พอหนูไม่พะวงก็เทไปที่เยลลี่ ก็ได้แต่หวังว่าเยลลี่มันจะ
อืม
ไม่ละลายของดีนี่ เป็นควอเลต
เอ้า
เฮ้ย
นี่ไงไม่เป็นไรไปชาร์จ
ไม่เป็นไรผมก็แทงหนูยังได้อยู่
เอาให้ชัวร์ๆโดนแน่นอน เนี่ยเพิ่มด้วย โชว์
อิชิปไลน์ ประเด็นคือถ้าจะเพิ่มประสิทธิภาพการ finishing อ่ะผมจะต้อง ใช้อาวุธสองมือที่มันแรงกว่านี้
มันไม่ใช่ finishing นะพี่ผมเท่าที่พี่ดูแล้วอะ ที่คลิปไลน์คือมันต้องมันที่ผมอ่านดูจากไกด์
มัน finishing ด้วย ทั้งสองอย่างเป็น critical damage กับ
เหรอ
finishing blow
เนี่ย
ไม่อ่านแล้วตอนแรกผมคิดว่า finishing blow อย่างเดียวไงแต่ว่าบางทีมันไม่ finish เพราะมัน critical damage แต่ลองสังเกตดิถ้าผมแทงปุ๊บมันเกิดเสมอ ถ้าฆ่าได้มันขึ้นเสมอแต่บางที
แต่ บางทีไม่ฆ่าก็ขึ้น
เพราะมันคือ critical hit
อ๋อ
เข้าใจป่ะคือจริงๆอ่ะผมควรจะเล่นอะไรที่เป็น critical หรือแบบเก็บ rune critical อะไรแบบเนี้ยนั่นอ่ะแต่ผมก็เพิ่งรู้ไง มันคือ critical damage แต่ถ้าแทงตายเมื่อไหร่มันขึ้น discipline เสมอลองสังเกตไม่มีเลยที่แทงตายแล้วไม่ขึ้น discipline ผมเลยต้องควรจะเป็น finishing ที่แรงอ่ะเป็นอย่างนั้นต้องเปลี่ยนโล่ไปให้คนอื่นแล้วก็ถืออาวุธสองมือที่แรงๆตอนจบแบบเหมือนที่ลุงใช้คราวที่แล้ว นั่นอ่ะถึงจะ maximize trade ไอ้ discipline ที่ดีสุด
แล้วระบบผมสายไอ้เรา
ลงผ่านลงผ่านลงผ่านอย่าตีไอ้ยต้องตีนี่หว่าลืมไปต้องตีต้องตี
ตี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 ไปเถอะไม่เป็นไร
นึกว่าต้อง
มันทรงดีกว่าเมื่อวานเยอะลำดับมันถูก นั่นแหละ คือผมเห็นแบงค์พิมพ์แล้วผมก็งงๆกันว่าแบบ มันยังไงวะ
อะไรเหรอ
ควรจะยังไง อย่างแบบให้ลุงไปเล่น strength แทนอะไรเงี้ยแต่ผมก็คิดว่า
ไม่รู้ก็ เป็น
เพราะตอนแรกคนที่ให้เสนอให้ผมถือค้อนคือแบงค์ด้วยผมก็เลยมาทางนี้ตลอดอะไรเงี้ย
เข้าใจแต่ว่าพอมานั่งดูแบบว่าถ้าเกิดเป็นถือคอแล้ววิ่งแล้วตีได้ก่อนด้วยมันก็ดีไงแต่ของพี่ชาย
เพราะว่า
speed มันต่ำกว่าลุงใช่ไหม speed ต้นอ่ะ
มันต่ำกว่านิดนึงต่ำกว่าเท่าไหร่คือจริงๆอ่ะ
เออ อืม
base ผมคือถ้าผมไม่ใส่ไอ้พวกลบ speed นะ base ก็คือ60ประมาณ60ของลุงอ่ะ70มากกว่าผมของผม61มั้งอันนี้มากกว่าผมสิโอ้โหจะมี
อืม
strength เริ่มต้นมากกว่าประมาณ4หรือ5นั่นน่ะ
อืม
อะไรอย่างนั้น แต่ว่า
กด รับเงิน
ผมก็ได้มาคิดพอคิดอีกแง่หนึ่งก็คือว่ายังไงอ่ะ คือจริงๆอ่ะผมต้องเล่น strength อ่ะถูกแล้วนั่นแหละต้องมี finish damage ที่ดี อะไรอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าคือถ้าผมเล่นเวทอ่ะเวทหลังๆอ่ะมัน damage มันไม่เท่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะหวัง finish damage ดีๆอ่ะไม่ได้เลย นั่นนะก็จะไม่ได้ใช้ trait ที่เวลาแต่ยิ่งกว่านั้นผมจะไม่ยืดหยุ่นขนาดที่ว่าผมไปเล่นเวท sup อ่ะเข้าใจป่ะถ้าผมไปเล่นเวท sup trait ดิที่เวลาผมไม่ได้ใช้เลยนั่นแหละ
อืม
ประมาณนั้นแต่ว่าลุงสามารถยืดหยุ่นได้มากกว่าเขาเป็นตัวที่ยืดหยุ่นที่สุดแล้วเขาสามารถทำ
พี่ชัน
damage เวทก็ได้แล้วถ้าจวนตัวเขาสามารถแบบใช้แบบพวกเวท sup ก็ได้เหมือนกันพวกเวทเด้ง speed อะทำให้คนตีช้าตีเร็วหมดเลยอย่างเงี้ยได้ นั่นแหละ
อืม
คิดไปคิดมาโอเคกูก็นั่นแหละเหมือนเดิม
เนี่ยมันเยอะ
โอ้
แต่ถ้าอยาก maximize ตัวผมจริงๆอ่ะต้องแบบต้องเอามงกุฎให้คนอื่นใส่ นั่นแหละแล้วผมก็จะใส่มงกุฎที่บวก strength ขึ้นไปอีกใส่หัวที่บวก strength ขึ้นไปอีก แล้วก็เอาโล่ให้คนอื่นถือด้วยเพราะว่าจะถือ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมเป็นสาย
มือที่
sub party ให้มา เอามาเปลี่ยนมาเอาหัวผมบวก cri อะไรพวกเนี้ยมีของบวก cri เต็มเลย แล้วพี่ชายก็ไป
มันก็ไม่ นั่นแหละเอาจริงก็ดูไม่ค่อยตรงประเด็นนะผม ลุงก็ควรจะ sub party แต่ว่าถ้ามันลบเกินไปจนเขาใช้เวทไม่แม่นเลยก็ไม่ดีนะ นั่นแหละ
ก็เนี่ยผมมีของบวก cri เต็มตัวเลยนะจริงแล้วอะ
อันนี้เดี๋ยว ready ไป เดี๋ยวออกจากดันเดี๋ยวค่อยวางแผนอีกที แต่จริงๆอ่ะ
ค้อน ค้อนทุบ
concept คือต้องหาอาวุธสองมือที่มันดีกว่า
เนี่ยเปลี่ยนเป็นค้อนทุบใช่ไหมเพิ่ม strength จริงๆก็ทุบได้เลย
จัดได้เลยเพราะมันคิดแต่ค่า strength ไม่นับอาวุธที่ถืออะไรเงี้ย
ผมแบดไม่ได้อยู่แล้วอะต้องให้พี่คานป่ะใช่ไหม
มา นิดหน่อย แตะ แบดดอ
พอแล้วหรือเปล่า
ไอ้เชี่ย
เอาไง
อ๋อนึกว่าบลีดไลเดน
เอาซ้ายหรือขวาดิ ซ้ายเป็นเคิร์ด
อืม
ซ้ายเป็นเคิร์ดปะ แบ็คฮักน่าจะเชิร์ด
ซ้าย
น่าจะต้องเคิร์ดก่อน
ซ้าย
โอเค โอ้ไม่ใช่นี่ขนาดเอลโคเลตแล้วนะยังว่าว ผมจะตายไหมนะ ง่ายนั่นไงใส่กูอีก
ไม่เออว่ะ ไอ้ซาด
ตบซ้ายใช่ไหม
ได้
โอ้เอ็นคอเลต อุ้ย ถ้าเอ็นคอเลตมันติดบ่อยๆมันก็ใช้ได้เล่นคนเดียวไม่เห็นจะติดบ่อยขนาดนี้เลยแต่เล่นคนเดียวมันก็เป็น สร้อยเอ็นคอเลตนะไม่ใช่มงกุฎ ผมต้องฮิวไปเลยอะเพื่อความ safe เนาะ
ก็ได้
ควร เพราะไม่งั้นมันแบบเสี่ยงไปอะ
จริงๆผมตายก็ไม่ได้อะไรมากไม่ค่อยมีของหัวใจไปเติมเอาที่หลังได้ เนี่ยตีขวาใช่ไหม
ไม่รู้ ตีขวา แล้วผมลุงอ๋อโอเคนี่ลุงคนเดียวขวาก็ตาย อุ้ย
ติดตาม
ทำไม ลุงกำจัดตัวขวามันจะได้ไม่ต้องเล่น
ได้เลย
ว้าว โอเค แค่สองอันก็เหลือ ต้องยอมมันตีหนึ่งที อุ้ยคือคอมมันรู้ใช่ไหมว่าตัวไหนอ่อนเวทมันก็ยิงเวทใส่ตัวนั้นรัวๆ
คงจะฉลาดขึ้นบ้าง
เนี่ยตอนนี้มันไม่มีอาวุธสองมือดีๆ
จริงๆผมอยากได้อาวุธเวทมากเลย <coughs> แต่แบบไม่มีมันไม่ drop สักทีนั่นแหละ
ใช่ใช่ผมว่าเดี๋ยวก็ drop นั่นแหละ ถ้ามีคาถาเวทแรงๆนี่ก็ดีและอีกอย่างถ้ามองหา tome ที่มันเร่ง speed อะแบบคราวที่แล้วได้ด้วยก็ดีมันจะบอกว่าเป็น skill rush group คราวที่แล้วก็ถือว่าโกงใช้ได้นะ ถ้าอย่างนั้นอะใบถ้าอย่างนั้นอะยา speed ทั้งหมดจะโยนให้ลุงเลย <laughs> collect คือตอนนี้คือตอนนี้คือผม collect บวกเงิน
เดี๋ยว ก็เปลี่ยนไอ้นี่
อันนี้เงินน้อยจะได้ไข่มุก
เปลี่ยน ค่อนข้างโกงอะไข่มุก เพิ่ม
ใช้ได้
ได้รอนี่คนละ5
รอ
เล่มเหรอหรือยังไง โอ้นี่ไงฉมวกตา
อันนี้ พาสใครก็ได้ใช้
ติดคลิอาเกีย
เป็นมือเดียวนี่วะ
ก็เหมือนเดิมของผมเลยแต่ของเดิมผมยังดีกว่าด้วยซ้ำมันเนี่ย
นะกู
งั้นผมใช้ก่อนแล้วกันนะ แต่มันไม่เบาอ่ะไม่เอาพี่แบงค์ก็ไปใช้
มันเบาอ่ะ
เบา
อ๋อ
ใช่ของเดิมผมยังแรงกว่าเลยแต่ว่ามันมี
เดี๋ยวเอาไปขาย
piercing ไงอันนี้มันมี pierce
เอาไปขาย
โอ้แมว
โอ้ย
ขายขายขายแมวขายแมว
โอ้เกาะเวของเนี่ยลุง
มันเจ็ด
ผมรออยู่เนี่ยผมรอขอเก็บไว้ก่อนนะรอคาถาเวท
เก็บไว้ก่อนรออาวุธ
อืม
รอคาถาดีๆ คาถาดีๆไม่พอต้องหาภูมิซับที่มันดีๆด้วย ถึงจะครบเครื่อง
ไปไหนต่อตีลง
เออนี่คือไปไหนต่อวะ
ตี
จะตีขวาบนไพเรตดันเลเวล5หรือว่า
เออตี ไพเรเดน
จะขึ้นข้างบนเพื่อไปเอาคลิ
เปิดคาเคนวาดนะ
คาเคนวาดกัน
เปิดคาเคนวาดแล้วก็ตีดันขวา เปิดคาเคนวาดมันเห็นรอบตัวปะวะหรือไม่
ไม่เห็นนะ แต่ก่อนจะถึงคาเคนวาดก็พอดีคาเคนโผล่อะไรเงี้ยวะ
นี่มันหอยอะไรเยอะแยะ อ่ะ
ไอ้นี่ไงมันเสิร์กอะไรมาแล้วเนี่ย
เอออีกตัวกำลังจะขึ้น
โอ้โห 9
ที่ตัวแรกยังแก้ไม่ได้อะเพราะตัวแรกไม่ความยาก8เอ้ยเลเวล8
แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนมากนะผมว่า
ก็ถ้าจริงๆลุมๆใช้ยาอะไรมันก็ได้
เนี่ยมีดันตรงนี้อีก
ว้าว
ดันเลเวล7ถ้าไปแต่ไป5ก่อนถูกไหม แล้วจะเทรดของอะไรก่อนไหมสรุป
เออ แบบ
ยืนจ่อละ
บอร์ดซอส
อุ้ยตรงนี้มีอีกคันนึงคืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวโล่มันบวก strength นี่หว่า ถ้าโล่บวก strength ก็ต้องถือโล่ต่อเชียร์ดิ โล่บวก strength ด้วย
หรือจะเอาดาบคาตานะผมเอาแต่คาตานะผมไม่ได้ใช้กล้ามอะคาตานะผมมัน
เออมันคนละ stat หมวกที่บวก strength ยังไม่มี
ผมมีหมวกบวก
หมวกบวก strength
ผมมีหมวกบวกคริ หมวกบวกอ๋อไม่ใช่หมวกบวกคีดิต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องประดับบวกคีอ่ะเนี่ย Golden Skull เนี่ยบวกคี8 Physical Damage 3อ่ะเอาไหมล่ะ
ที่8
เนี่ยแล้วก็มีสร้อยคอ Amulet of Soul อ่ะที่ว่าเป็นของโคตรดีบวก Attack 4แล้วก็ crit chance 10% อ่ะ เนี่ย
แต่สร้อยคอพิชาญเป็นกันไอ้นี่นี่กันสถานะ
เออมันเป็นป้องกัน
ก็แลกกันไง ก็ผมก็จะ drop ความสามารถผมลงไป
อ๋อเชียจะใช้เน้นขีแชน
ก็เนี่ยเป็น crit chance อย่างน้อย2อันบวกกันก็ 18% น่ะแล้วถ้าเกิดพี่ตายไปแล้วก็เปลี่ยนจาก EX เปลี่ยนจาก Max Focus ให้กลายเป็นนั่นน่ะ ให้กลายเป็นไอ crit chance อีก 10% ข้างบนนี่ก็คีรัวๆเลยนะ ถูกไหม
เดี๋ยวเบื้องต้นถ้างั้นผมว่า เปลี่ยน
เอาละ
งั้นอย่างนี้ไหม
เอาเครื่องประดับ 2อัน
คือโยนของไปที่ใครสักคนหนึ่งอะแล้วมาดูภูว่าจะทำยังไง
เครื่องประดับ2อัน ใช่ไหมเครื่องประดับ สองอัน
Lucky Coin คือตอนนี้เงินที่บวกน่าจะบวกจาก
ผม
Lucky Coin อย่างเดียวเลยครับผมบวก 15% ทั้งนี้หมายความว่ามีคนถือ Lucky Coin แทนนะ
ก็เป็นผม
ผมว่าถ้างั้น
แล้วก็เอา Pirate Hat มาให้ผมถือว่าผมก็จะกลายเป็นสายเวทเหมือนเดิม
พูดลืม Pirate Hat
ไอสายตังเหมือนเดิมอะกลับมาเป็นเงินเหมือนเดิม
เดี๋ยวผม unequip Lucky Coin ก่อน ส่วนไอ้ตัวการ status นี่ก็
ก็ส่งมา
ก็อาจจะต้อง
เนี่ยผมก็ส่งไปให้พี่หมดเลยเนี่ย
unequip ถ้าอย่างนี้
อันเนี้ย เนี่ยสองอันเนี้ยแค่สองอันนี้นี่ก็อันนี้ละสองอันเนี้ยก็อย่างนี้แล้วเนี่ย
คือเน้น ตอนนี้ที่ทำได้คือเน้นให้ติดคี
แป๊บนึงนะครับรับโทรศัพท์แป๊บนึง
ดาบที่ถือตอนนี้ก็เบาแต่ว่าบวก cri chance อยู่ มันบวก strength หมดเลยตอนนี้แต่ไม่มีหัวที่บวก strength หัวผมจะใส่ไปก่อนก็ได้ถ้างั้น คนอื่นจะได้ใส่ awareness ใส่อะไรไป เอาโทรศัพท์ละ ถ้าอย่างนี้ เชี่ยอย่างนี้พ่ายแพ้ต่อเวทสุดๆเลยเนี่ยไม่กันเฮียเลย อันที่แบงค์ส่งมาก็คือ Physical กับ Crit Chance จริงๆแบงค์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นเวทได้เพราะว่า เขามี talent ไง talent มันกีตาร์มันเวททั้งนั้นเลยอะไม่มี
อ่าฮะ
talent อ๋อแต่ว่าอาวุธบางอย่างก็เป็นอย่างปืนในพวกนี้ก็ talent แต่เป็น physical ทำไงดี อย่างน้อยเนี่ยอันเนี้ยผมส่งให้แบงค์แบงค์ก็จะใส่เหมือนกับลุงไอ้ตัวที่กัน status บ้าบอ นั่นน่ะ แล้วก็ แมวเมื่อกี้คืออะไรวะ แมว
ผมจะเป็นคนใส่เพื่อกันทุกอย่างถูกไหม แล้วมีอะไร
หรือไม่ก็ถ้าเจออะไรที่มัน sup ดีๆอ่ะคือของลุงถ้าเจอ sup ดีๆ tome sup ดีๆที่แบบเร่ง speed อะไรเงี้ยคือลุงสามารถใส่ป้องกันได้เพราะตัวเองไม่โจมตีเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย แบบนั้น แต่ speed กด speed ตัวเองสูงสุดเพราะว่าพอเข้าตาลุงมันก็คือตาคนอื่นที่ speed ช้ากว่าทั้งหมด อะไรแบบเนี้ย
เนี่ยผมมีรองเท้า Shadow Speed ให้ลุงได้อยู่นะ Shadow Boot อย่างเงี้ย
อ๋อยังเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าต้องหา
ยังยังยัง
tome sup ที่ดีๆหรืออาวุธเวทที่ดีๆให้ลุงก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วไหนของบวกทองอ่ะที่พี่บอกอ่ะ
แบบนั้น ของบวกทองเออว่ะอยู่ไหนวะ
แล้วก็หมวกโจรสลัดอ่ะยังอยู่ไหม Pirate Hat อ่ะเอามาดิ
ของบวกทองน่าจะส่งไปแล้ว Pirate Banana ใช่ไหม
มีเหรอ
Pirate Banana
ผมไม่เห็นมีของบวกทองส่งมาให้ผมเลย
เอาเหรอมันส่งไปให้ลุงวะ
มีรูทไงของหมดทองอ่ะรูท
อ๋อ Lucky Coin เฮียส่งอะไรไปเนี่ยโอเค
ผม
Lucky Coin แล้วต้องอะไรอีกนะ
แล้วก็ Pirate
รูทอ่ะ
อ๋อไอตัวกัน
รูทแล้ว
status ไอที่สีม่วงๆอ่ะกัน status
ใส่แล้วใส่แล้ว ใส่แล้วโมโม
นั่นแหละแล้วก็บวกทองแล้วก็อะไรอีกวะ
ทอง มันมี Pirate Hat อะ
ไอ้นั่นไอ้เครื่องดนตรีอ่ะ
เครื่องดนตรีขายไปยังอะ
ใช่ เครื่องดนตรีใส่หัวอะไรกันอยู่เนี่ยใส่หัว
ตอนนี้ผมใส่หัวเป็นหัว performer hat บวก luck บวก talent นะ บวกโฟกัส ก็ถือว่าไม่ได้ดีอะไรมากมาย
เออ
ถ้ามีหัวถ้าจะเอาหัวบวกเงินก็ต้องใส่ pirate มาให้ผม แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ผมใส่อันนี้ต่อไปก็อันนี้ก็จะดีตรงที่ว่าได้นี่ไง ได้ stat นะได้ stat ที่ทำให้
เออคือ
test ผ่านง่าย
โอนก็เป็นทางเลือกแล้วกันเพราะว่ามันก็
รองเท้าอะรองเท้ามีอะไรดีๆไหมตอนนี้ใครมีรองเท้าอะไรแจ่มๆบ้างไหม
ส่วนใหญ่รองเท้าจะบอกอยู่ที่ผม
นี่ไงรูทอะ ไลนิ่งรูทอะ
มันยังอยู่
ขายไปยัง
อยู่กับวิชานะ
ยังอยู่ ก็คิดอยู่ว่าอนาคตอาจจะใช้
อยากได้รองเท้าไอเนี่ยมีใครมีรองเท้าเหลือไหมไม่มีแล้วใช่ไหมรองเท้าขายเกลี้ยง
เท้าผมมี บวก4 armor บวก3 resistance บวกเฮา armor บวก3 strength ลด3 speed อย่างเงี้ย
บอก
เป็นรองเท้า strength
ผมถือ Lightning Rune ละ
Discipline รู้สึกจะใช่นะ Passive Skill Encourage Inspire Discipline Grant Focus Party Member
เออ หรือพี่จะเปลี่ยนหรือพี่จะเปลี่ยนหมวกเอามาให้ผมใส่อย่างเงี้ยเหรอเพราะมันออยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
on Critical Hit on Hero เออ คือคิดอยู่ว่าหมวกเนี่ยเออคือหมวกเนี่ยอยากเปลี่ยนให้คนอื่นใส่แต่ว่ามันยังไม่มีหมวกที่บวก strength อ่ะ อะไรอย่างนั้น
อ๋อผมมี
อยากได้หมวก strength คือหมวกเกราะอัศวินเนี่ยยังไม่มี จริงๆ Encourage เนี่ยเท่าที่เล่นรู้สึกเมื่อกี้ถือว่าใช้ได้นะ
อ๋อ
ถ้ามีไอ้โปรแกรมไอ้อะไรไอ้ที่แบบมัน distract ศัตรูด้วยเนี่ยจะดีมาก Encourage คือเปลี่ยนลูกเต๋าไม่สำเร็จของเราให้สำเร็จอย่างเงี้ยแต่ distract ก็คือเปลี่ยนเต๋าสำเร็จศัตรูให้ล้มเหลวเงี้ย
เหลือ
เปลี่ยนหน้าเต๋ารัว
ของพี่ชายมันหัวมันบวกอะไรวะหัวมันไม่บวก stat อะไรเลยใช่ไหม
ๆมันไม่บวกเลยมันเป็นบวกรวมอะอย่างนั้น
อืมมันก็
แล้วก็
แล้วก็ยังไม่
กันหวาดกลัว
แล้วต่อ
encourage inspire
แล้วต่อให้พี่เอาของผมไปใส่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดี
ผมว่าหัวเนี่ยมันดีขนาดแบบใครสักคนใส่จนจบเกมได้เลยอะแต่ขึ้นกับสถานการณ์ว่าของจะ drop อะไรแค่นั้นเองนั่นแหละ
เอาคาตานะไปใส่ไหม ไม่ได้นี่วะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้คาตานะต้องอยู่ที่ผมหรือไม่ก็ลุง
ตอนเนี้ย เออเพราะว่ามัน
มันไม่
status คนละอย่างไม่ใช่กล้าม
มันใช้อะไร
ใช้ talent ลุงก็70 ผม
ทาเลนเหรอ
ฮาปูนใช้ตาส่งไปให้ลุงก่อนแล้วกัน
เท่ากับพอกดตอนนี้ cri chance มันเท่าไหร่วะ แต่ว่าค้านจะรอหยิบไอ้ rune cri chance อีกทีหนึ่งผมว่า ก็ต้องอยู่บนเงื่อนไขที่ตายก่อนขี้เกียจรอเอาจริง cri chance ตอนนี้27%นะสำหรับตัวผม
มีโล่ไหมครับ
มีโอกาส1 ใน 4ที่จะเกิด Discipline
มีโล่กากากให้ลุงอยู่อันนึง ถ้าเกิดผมใส่ performance อ่ะมันจะมีโอกาสโดนเยอะขึ้นอีกหน่อยนึง จะดีกว่าปะวะ อีกแง่นึง
ก็ต้องเวทกัน
คือ private ลดไป5แต่มันทำให้ผมแบบกดตะโกง skill ติดเยอะขึ้นอีก เยอะหน่อยนึง
ก็ต้องเวทกันจะให้เอาเงินอย่างเดียวแล้วไม่โดนเลยก็ลำบาก
ควรจะ equip นี้
มันก็ต้องเวทอะนั่นแหละเพราะว่าเหรียญอันเดียวก็บวก15เงินแล้วอะ
ไป 18
เป็นอะไรที่มันตรงประเด็นกว่า
ตัวผม
นั่นแหละ
ประมาณนี้อ๋อแต่ pirate มันการ steal ไง
อ๋อ
เออผมควรถือ
ไอ้เชี่ยเงินยังอยู่ที่ผมเลยนี่ว่า
เทรดเงินมาสี่แล้วผมก็จะได้การ
เอามา
steal ไปเลยอะอย่างนี้ละกันเอาให้สุดๆไปมาพร้อม ไปเข้าดันเลยนะ
ก็เลย
ที่เหลืออย่างเดียวคือเราต้องรอของ drop แล้ว คาถาดีๆอาวุธมือเดียวดีๆ หรือเป็นถ้าจะเวทก็ต้องรู้ที่มันดีขึ้น ปลดล็อกไปแล้วนะแต่ว่าไม่รู้จะปรากฏในเกมหรอ ตัวไหน
ผมทำ damage
อันนี้แบงค์มันกีตาร์ไฟฟ้าแล้วนี่นะ ใช่ไหม
ผมทำ damage ได้ 24แล้วก็มีช็อค
เอ ตัว
ตัวกลางตัวซ้ายตัวขวา เป็นเวทด้วย
ตัวซ้ายช่วยกันช่วยให้ตายแล้วแบบไม่เข้า turn มันได้ไหมเนี่ย 26แต่ว่ามีเกราะกายภาพ 6
ผมมี Attack ผมมี Attack Up ให้เพื่อนตัวซ้ายเหรอก็ผมไม่ต้องใครไม่สนใจเกาะกายภาพอยู่แล้วสิ
ซ้ายเปล่าวะเอ๊ะเดี๋ยว
ซ้ายมัน 26ซ้ายขวา 26ตัวกลาง
ตัวไหน ที่มันจะ คือที่มันตีหลังลุงอ่ะคือตัวไหน
ตัวขวาตัวขวา
เห็นไหม อ๋อมันดูไงวะเออนั่นแหละก็ หรือเอาตัวนี้ลุมให้ตายโอ้โห20โอเคอย่างนี้ก็ตายชัวร์
แต่จริงๆตีหลังลุงเหรอ
มันตีถูกคนละคามาน มา ไอเชี่ยอย่าไปตีลุง โอ้ลุงก็บอกได้วะ เอ้ยลุงเกาะ20นี่ว่ะเกาะ30โอเคก็พลิกทิ้งตัวหนึ่ง ถ้าอย่างเงี้ยถ้า25โอกาสไอ้อะไรเรื่องเนี้ย25แชน
ระวังตัวเองตายนะเลือดตัวเองัต่ำมากเลย
ที่จะได้กินก็ได้ต ว
เลือดพี่ชอนต่ำมาก
เออว่ะเจ็ด เดี๋ยวต้องดูดีๆคือถ้า
มีตรงกลางมีสะท้อนนะตรงกลาง
ตัวซ้าย
กลางสะท้อน
ตัวซ้ายให้มันตายตายไปผมก็ช็อตมันตายได้ ยังค่อยมาตรงกลาง
โอเค 20เท่าไหร่เนี่ย20 29ไม่ตาย
26 ผมไม่ซ้ำไง
ต้องซ้ำ
ผม24อ่ะพี่
ถอยไปสักที
เนี่ย
นี่คลิปลายขึ้นแล้ว ชัวร์ชัวร์จริงๆ
ขีขึ้นรัวๆไปดิก็ใส่ขีรัวๆไปอย่างเงี้ยเหรอแต่จริง
เมื่อกี้ไม่รู้ด้วยว่าคีหรือว่าเดดโบ
แต่จริงหัว pirate หัว pirate มันก็มีคลิไม่ใช่เหรอใช่ไหม
มันก็บวกคลีใช่เออว่ะ
จริงๆแล้วพี่ก็เอาหัวพี่มาให้ผมเอาหัว pirate ไปใส่ดิ ใช่ไหมไม่จะได้พีเพิ่มอีก
ก็คีเพิ่มอีก
ดีอะ นั่นดิผมว่าก็ดีนะเพราะเขาเอาตังค์ไว้เก็บที่พี่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ได้อยู่ เชี่ยมันก็เท่ากับไม่มันก็เท่ากับแบงค์บวกเงิน15ผมบวกเงิน
ที่บอกเงินแค่5%ซึ่งจริงๆผมก็ไม่คิดจะเอา5% นั้นอยู่แล้วอ่ะมันก็
ผมบวก 5% คือมันไม่มีประโยชน์อยู่แล้วสำหรับบวก5%คือถ้าเอามาใส่คือก็คือแค่บวกที่
5%นะ ใช่ผมว่าเอามาบวกคีแค่นั้นก็พอจะ
แต่มันก็แค่สลับหัวกันแค่นั้นเองคือ
โอ้นี่ไงโลให้ลุงไปดิ
เฮ้ยขอ
เออเอาไปไป พาส
อ๋อนี่โลกันเวทด้วยนะเนี่ย
คีพอนนี่แหละ บวก1 armor บวก3 resistance แต่โล่ผมต้องถือว่าเพราะมันบวก
ก็
strength
เดี๋ยวนะผมต้อง
แต่ถ้าเร่ง strength มากกว่า 90ได้ก็ดี
สรุ ปผมโยนหัวให้พี่ถูกไหมเอาหัว pirate ให้พี่เพื่อ
สลับหัวกัน
อันนี้ควิปแล้วก็ส่งไพหัวให้พี่ชาญ คีปไปแล้วก็เอาอะไรนะ
แค่สลับหัวกันแค่นั้นเอง
แล้วก็ส่งตังค์ให้พี่ชาญทั้งหมด ก็กันคันโดนโดตัง
1 armor บวก resist ได้ evasion เพิ่ม ฮะ ไม่ก็แบงก์ก็เก็บตังค์เหมือนเดิมเพราะว่าแบงก์มีเหรียญ
ก็พี่ ไม่พอหัวแต่หัวไม่เจอตังค์ที่แบบเป็นภูอะเอาไปให้พี่เพราะหัวพี่กัน
อ๋อ
steal
ได้
เออผมเป็นคน collect แต่ว่า ส่งหัวกันไปด้วยยังไม่มีหัวเลยโอเคก็
แบบงง
เราย่อข้าว equip งั้นก็ตามนี้เลยถูกไหม
ตามนี้แหละ
สวยๆงั้นอันนี้ก็
เนี่ยดู
น่าจะ optimize สุดๆแล้วอันนี้
น่าจะเป็นคี32%นะใช่ โอกาสคี32%ต่อให้ศัตรูไม่ตายก็เถอะ
ตัวไหนดี ตัวซ้ายตัวไหนตีเร็วตัวปูให้มันตายๆไปเหรอ
เออปูซ้ายปูซ้าย
ปูนะ
ปูช่วยกันคนละทีก็น่าจะตาย แบงค์ทะลุเกาะด้วย
มา
อุ๊ ก็ถือว่าแรงเหลือ18 damage เฮ้ยอย่าไป
ตีผมนี่แหละพี่เลือดน้อยนะ
คือผมแอบรู้สึกตัวเองน่าจะบล็อกได้ชัวร์ถ้าเป็นกายภาพ คือแบบเนี่ยผมรู้สึกมันโกงเนี่ยแหละไอ้พวกของแบบบวกออ่ะคือบวกอแบบไอ้เหี้ยบวก armor อ armor อ armor อ
ไม่ก็ซื้อมงกุฎทัก3อันใส่คนละอันเลยไหม
โคตรโหดผมว่า นั่นแหละก็โกงจริงอ่ะ เอานี่ไหมเพราะ29อาจจะมีสิทธิ์ตาย
ก็โอกาสขี้สูงอยู่แล้วสัก
ถ้าติดคีได้แล้วโชคดีด้วย
หนึ่งชี้หนึ่งชี้หนึ่งในสามนี่ไง
ถ้าไปคีก็คือมันตายไม่รู้คิดอะไรจากอะไร เดดโบเอาคลิ ไอ้เหี้ยโฟกัสรัวๆ
เออที่พัดเรียกอ่ะ
โอ้ไม่
ขอ เดี๋ยวจบตอนนี้ก่อนแล้วกัน
ช็อต
จบด้านนี้ก่อนจบด้านนี้ก่อน ไอ้ศัตรูดูงองแงงมาก
ถ้าลุงไม่ตีปล่อยพี่ชานตีได้ไหมไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตาหน้าถ้าไม่เดดโบก็คลิ แต่ผมเองต้องเลือกจ่ายโฟกัสดีๆด้วย
ผมต้อง collect โอ้รองเท้าไอซาร์
ทาเลนรักมาแล้วนี่ไงแบงค์
ของผมรองเท้าผม
อะไร
ที่รอ สายนักกีตาร์
รองเท้ากีตาร์แล้วลุงก็เอารองเท้าผมไปเนี่ยผมเอาชาโดไปแทน
ไว้ โอเค
เนี่ย
นี่ของใคร
สามโฟกัส
เอาไปเลย
ของผมแล้วกันเผื่อบริหารนี่เลยคอลเลก
เนี่ยนะส่งให้ลุง เอารองเท้านี่ไป
เหี้ยเป็นตัวเก็บขยะเอามา
ส่งไปส่งให้ลุงนี่รองเท้าไม่ขยะนะรองเท้าดีนะเว้ยบวก awareness บวก talent เหมือนกันนะ ลุงมีเสื้ออะไรบวก talent ไหม
ไม่มีครับ ผมมีแต่ขยะ ซึ่งให้คนอื่นหมดแล้ว ให้วิชา <unintelligible>
อ๋อผมก็ใส่บวก talent อยู่แล้วนี่ว่ะเนี่ยเสื้อผมนี่
บางอย่างบางอย่างถ้าผมเห็นว่ามันอาจจะใช้ได้ผมก็ไม่ขายนะลองดูในตัวผมเผื่อจะเลือกอะไรไป นี่คือ ใช้ลูกตาใช้อะไร
นกตาต้อง
ตา
ตุ๊กตาพี่แบงค์
เป็นลุง ลุงเยอะกว่าแล้ว
แบงค์ไปใส่แล้วที่รถตาแล้วก็ต้องลุง
อ๋อเหรอ
ผมก็ต้องพาให้ลุงเหรอ
ต้องพาให้ลุง ลุงจะจ่ายโอ้ จะจ่ายโฟกัสไหม
ไปจ่ายไป
66%
66 1 2 ใน
ทำไมดูน้อยจังวะแต่ก็ยังได้กวะ
3 จะได้ ไป
อ๋อเพราะว่าความสามารถของผมมันเป็นความสามารถที่เราแบบว่าถ้าเกิดแก้เกี่ยวกับ awareness มันลดไปหนึ่งตาอัตโนมัติอะมันเป็นแท็บ
อืม
elite tapper อะไรประมาณนั้นแหละ เป็นความสามารถติดตัวมั้งอ๋อมีแค่มีทางลงด้วยโอ้โหลึก
แบบ เนี่ยด่านนี้ลึกว่า ready
จะพักไหมเดี๋ยวเลยดิ
โอ้ก็ ready ไปก่อน เชื่อโคตรงกอะมนุษย์เรา
หนู แต่ speed ใครโอ้โห
หนู
speed เป็นสองตัวเลย
เฮ้ยหนู
เอชิง
เฮ้ยตีทะลุ อันนี้อ้วกวะ
แทงหนูให้ตายไป
ทำไมอ้วกดื้อๆ
เอาหนูมาให้ตาย
ใช่ค่าหนู จะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง แต่มันต้อง perfect ว่ะ ไหวไหมเนี่ย
โอ้โหไม่ perfect ละ แย่ละ
ก็ต้องลุงกับผมด้วย
โอ้โห จะแน่ไปแต่จริงๆตอนนี้ก็ไม่มีใครมีตังค์เยอะนะ ผมก็ลืมโยนตังค์ให้พี่ว่ะ
หนึ่งโอ้โห เฮียเลยเนี่ย
เออพี่ม่อนเรียกแล้วพี่เดี๋ยวผมลงล่างก่อนนะโทษทีพี่
98% ที่จะโดนหนู ไม่
ครับครับ
เออโอเค จุดคลิปไลน์ไม่ขึ้นเลย ขโมยเงินแต่ immune
ก็จะตีไม่ได้ใช่ไหม เป็น
ศัตรูดูอ่อน
เป็นแค่เวล5เองเนี่ย
เออจริง
ตายละ แล้วที่เหลือก็รอลุง
แต่ เดี๋ยวรอลง อืมเล่นเร็วเกินไปนั่นเหรอ หรือมันเป็นเหตุการณ์พิเศษ
โอเครอรอรอเอางั้นระหว่างนี้ทำไงปิดไลฟ์เหรอ
นั่นสิ ไม่รู้ได้ว่านานแค่ไหน
นั่นสิ
ถ้าอย่างนี้ผมว่าคือจริงๆ
หรือจะออกไปแล้วก็คีย์เล่นเองสองคนคุมให้ลุง
ผม
ก็ง่ายกว่าไปแบบนั้นให้จบดันไป
ผม คือผมไม่รู้ว่าลุงนานแค่ไหนกว่าเขาจะมา
นั่น